นี่คือบักหาดบักมหาดนะคะต้นนี้ใหญ่เติบแล้วนะหน่วยกระสุกแล้วนะคะ บักมหาดนะคะ นี่คือบักหาดบักมหาดนะคะก็ถือว่าเป็นปักผลไม้ที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้อีกตัวหนึ่งนะคะพอสุกแล้วก็สิหวานค่ะ ออกหน่วยเหลืองๆนะคะ นี่ค่ะก็มีอมเปรี้ยวนิดเดียวนะคะ แต่หวานเป็นผลไม้ป่าผลไม้บ้านๆนะคะ มะหาดหรือบักหาดบ้านนิชาเอิ่นว่าบักหาดนะคะ แต่ว่าภาคกลางก็คงสิเอิ่นว่ามะหาดมะหาดเนาะนะคะ นี่เห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ค่ะนี่คือบรรยากาศการมาดูบักหาดนะคะต้นไม้บะนี่เห็นบ่ใบใบใบของเขาก็สิเป็นแบบนี้มหาดที่เราเคยได้ยินนั่นแหละค่ะ บักหาดหรือมหาดนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่ดิชาพามาเบิ่งนะคะ มันอยู่ในอ่าป่าค่ะตรงนี้นะคะ เป็นป่าที่ป่าเล็กๆที่เคยมีต้นไม้ผลไม้ต่างๆนะคะที่ดิชาเคยพามานะคะดิชาก็มาชมบักหาดบักหาดบักมหาดนั่นเองนะคะนี่เห็นบ่คะบรรยากาศสบายๆดิชากับพามาเบิ่งนะคะยามเย็นเนาะนะคะ ยุงเยอะนำนะคะโอ้มื้อนี้ลืมทายากันยุงมาเนาะนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าต้องเสียวๆแหน่เหมือนกันนะคะ บักหาดนะคะ ลูกอ่ะยังบ่ทันสุกเขาก็สิออกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกเขาก็ใหญ่ได้ตั้งแต่เท่าเหรียญห้าสิบไปจนถึงเหรียญบาทเหรียญห้าบาทรุ่นเก่าน่ะนะคะก็สิใหญ่ค่ะตามตามแต่ความอุดมสมบูรณ์ของต้นมหาดนะคะนี่คือบักหาดนะคะบักหาดก็สิมีลักษณะเขียวๆแต่สุกก็สิเหลืองอมส้มนะคะ นี่นะคะ ลูกเขาพอสุกพอใหญ่ก็สิออกเหลืองๆแล้วก็นุ่มๆนะคะแต่ร่วงลงก็กินบ่ได้เลยนะคะพอตกลงก็อันนี้แยกเลยทันทีนี่นะคะมหาดบักหาดนั่นเองนะคะ ทุกคนดิชาก็มาให้เบิ่งนะคะมหาดบักหาดนะคะ ใบเขาก็สิมีลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะนี่ค่ะ คือใบของมหาดหรือบักหาดนะคะ ลูกนี่ก็สิโตน้อยนะคะ แต่ว่าลูกที่สุกนี่ร่วงหล่นลงล่ะค่ะ เพราะว่าลูกของเขานี่นะคะอ่าแป๊บเดียวถ้าโดนลมโดนฝนถ้าก็สุกออกเหลืองสมแล้วนะคะร่วงเร็วแห้งค่ะมหาดก็เป็นถือว่าเป็นมีประโยชน์อยู่นะคะ เพราะว่าเฮ็ดให้หนึ่งเป็นยาระบายสองกับเป็นพืชสมุนไพรนะคะที่ใส่ในการต่างๆนะคะ นี่นิชาพามาชมบักมหาดนะคะ บักหาดนั่นเองนะคะ บักหาดนะคะ เป็นต้นไม้ในป่านะคะที่เกิดอยู่ในป่าหาบ่ค่อยมีล่ะค่ะ หาบ่ค่อยมีนะคะทุกมื้อนี่บ่ฮู้ว่าสิไปหาหม่องใดเนี่ยค่ะตรงนี้ก็เป็นทางผ่านกลับบ้านนิชานะคะ เป็นป่าเล็กๆที่นิชาเคยพามานั่นล่ะค่ะ นี่นะคะกำลังออกหลายเลยค่ะ แต่ว่าต้นนี้ยังบ่ทันสุกนะคะ แต่ว่าหน่วยสุกนี่ก็จะร่วงอยู่ตลอดเฮาก็ได้บ่เห็นนะคะ แล้วก็หน่วยใหญ่ก็อยู่สูงนะคะเฮาก็เอาบ่ถึงเนาะนะคะก็มาให้เบิ่งแต่หน่วยที่อยู่ต่ำๆนะคะ นี่เห็นบ่คะมะหาดบักมะหาดนะคะ บักมะหาดนะคะ นี่เห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ค่ะ เอาบรรยากาศของต้นมะหาดบักมะหาดนะคะ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ นี่ให้ดูให้ดูเลยนี่เกิดก็ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าหน่วยสุกนี่บ่สามารถเอาเห็นได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาร่วงค่ะเมื่อคืนฝนตกเช้ากับฝนตกนะคะ ก็เลยเห็นให้บ่เห็นตัวหน่วยสุกของเขานะคะ คงร่วงจะเกือบหมดเนาะเว้นแต่สุกใหม่อีก นี่ก็เป็นหน่วยสุกของเขาหรือลูกที่สุกของเขานะคะมหาดนะคะ หรือบักมหาดนั่นเองนะคะ ออกสีส้มๆแบบนี้นะคะ เคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่ในป่านะคะต้นมหาดบ่ค่อยเจอนะคะ แล้วก็บ่ค่อยมีนะคะช่วงนี้นะคะ หลายพื้นที่ก็อาจสิมีภาคต่างๆก็อาจสิเอิ้นแตกต่างกันไปนะคะบัดนิชาเอิ้นบักหาดนะคะ นี่ค่ะกสิหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ พามารีวิวช่วงที่เขากำลังเกิดอยู่นี่ค่ะ พามารีวิวนะคะ ทุกคนมาดูลูกโตๆกะ เอาไปถึงนะคะ ก็ชมลูกที่ยังบ่โตก่อนนะคะ <laughs> มีลูกสูงนะคะ แต่ว่าลูกโตกะเห็นหลายอยู่นะคะ แต่ว่ามันอยู่สูงนะคะ อยู่สูงมากเราก็เลยชมไม่ได้นะคะ ก็ชมไอ้ที่ไม่อยู่สูงไปก่อนนะคะนี่คือต้นบักหาดเด้อค่ะนะคะหน่วยก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะคะ